แล้วใครที่ใช้เข้าหญิงดอกทองนี่เอง
ดอกไม้ทองสามคำสามพยางค์มีไม้ด้วย
อ๋อมีไม้ด้วย เดี๋ยวผมพูดสองคำมึงพูดสองคำ
โอเค
มึงจบคำว่าไม้ทอง
โอเค
หม่อมฉันกราบขอประทานอภัยหญิงดอก
ไม้ทอง
ฉันต้องขอโทษองหญิงดอก
ไม้ทอง
หม่อมฉันไม่รู้ว่าองค์หญิงดอก
ทอง
เฮ้ย
อะไรพี่ค่ะ
แล้วไม้กูแล้ว
หักแค่ตูดหลังลงลิเกแล้วพี่ค่ะ
สันดาน
องค์หญิงไปไหนไม่ทราบครับ
จะเดินทางไปเมืองฟ้าไทย
จะไปเมืองฟ้าไทยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งฟ้าองค์หญิงจะไปเมืองฟ้าไทยพอดีเลยเดี๋ยวขอทางเข้าไปพี่จะไปรอบนดอยนะแล้วรีบกลับมานะ
ใช่ แล้วเธอเลยยืนเสื่องเสื่องเธอเลยชื่ออะไร
เฟื่องฟ้าเพคะ
อ๋อ อีฟ้า แล้วมาขวางหน้ากูไว้ทำไมไม่ทราบ
ฟ้าทราบว่าขบวนขันหมากของหญิงจะเดินทางเข้าสู่เมืองฟ้าไทย
ใช่
ฟ้าก็เลยอยากจะขอติดตามขบวนไปด้วยเพคะ
มึงจะไปเมืองฟ้าไทย
เพคะองค์หญิง
มึงจะไปทำไมที่เมืองฟ้าไทย
ฟ้าจะไปตามหาผัวเพคะ
โอ้ยรูปร่างหน้าตาขี้เหร่อย่างมึงเนี่ยนะมีผัวแล้ว
โอ้โหองค์หญิง
อะไร
ที่บ้านก็หม่อมขี้เหร่กว่านี้มีตั้ง10 ผัวพี่ค่ะ
มึงรู้ได้ยังไง
รู้สิ
ทำไม
เมียหม่อมเองนี่แหละ มีตั้ง10 ผัว ปล่อยให้มันไปหาประสบการณ์บ้าง หมอปีแซว
แล้วมึงถามซิว่าอีเนี่ยลูกใคร พ่อมันคนไหน
มันยังหาพ่อไม่เจอเลย
ไปยุ่งกับมันทำไม
ตั้ง10 ผัว เออพ่อมันคนไหนวะน่ะ
มันไม่เสียใจหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
แม่มันมีแค่คนเดียว
แล้วทำไม
เออ
แต่พ่อมันมีตั้ง10 พ่อนะ
โอ๊ย
กูว่าทั้งตำบล
ไอ้ชิป
ยืนยิ้มมาชอบ มีพ่อเยอะชอบ
ภูมิใจ วันพ่อที่ได้ไหว้หลายคน เจ้าเมืองฟ้าไทยตั้งใหญ่ตั้งโตมึงจะรู้เหรอผัวมึงอยู่ตรงไหน
ผัวฟ้าไม่ใช่ใครอื่นไกลก็คือองค์ราชบุตรแสงเดือนแห่งฟ้าไทยเพคะ
แสงเดือน
เพคะหญิง
ผีร้ายออกจากร่างองค์หญิงเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ
ผีไหนของมึงแล้ว
นึกว่าผีเข้าสิงที่พี่ค่ะ
ผีพ่อมึงสิตัวกูเป็นไปเลยเนี่ย
ขอประทานอภัยพี่ค่ะ
เดี๋ยวไอ้ตั้งแต่ไอ้10 ผัวแล้วมึงเดี๋ยวก่อน
มันเครื่องอะไรวะ
เป็นอะไรกับเขาเคืองเขาอะเป็นอะไรกับเขา
แค่ชุดมึงกับชุดกูไม่เข้ากันแล้ว
เออ
กูจะขอแนะนำตัวให้มึงรู้กูองค์หญิงดอกไม้ทองเป็นคู่หมั้นของเสด็จพี่แสงเดือนพระผู้มั่นใช่
แหมพอรู้ความจริงดีใจถึงกับถวายมือเลยนะ
เขาร้องไห้
ฟ้ากราบประทานอภัย ฟ้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าองค์ราชบุตรแสงเดือนจะมีพระคู่มั่น แต่การมาของฟ้าครั้งนี้ ฟ้าอยากจะขอเข้าไปเจรจากับองค์ราชบุตรแสงเดือนสัก5 นาทีได้ไหมเพคะ
คืนกูให้มึงไป มึงกับราชบุตรแสงเดือนคืนดีกันกูก็เป็นหมามันสิ
3 นาทีก็ได้เพคะองค์หญิง
โอ้อยากไป ก็ได้ในเมื่อมึงอยากไปกูก็จัดให้ฟ้า อยากไปอีกไหมล่ะ
คิดว่าตัวเองมีมือคนเดียวเหรอ
แน่นอน
ฟ้าก็มีมือเหมือนกัน
จะทำไมกูไอ้ฟ้า
เอ้าองค์หญิงต้องตบช่วยองค์หญิงสิ ช่วยองค์หญิงสินะ ไปหนีไป